สำหรับมิจฉาชีพที่มีการแอบอ้างยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลไปรวบจับกุม เอส บางกระสอและภัทรลำโพ ซึ่งเป็นสองสามีภรรยาที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งมิจฉาชีพแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะนอกจากนั้นแล้วยังมีการแอบอ้างบอกว่าเป็นนายทหารยศพันเอกเพื่อที่จะไปหลอกขายของให้กับเหยื่อค่ะแล้วก็หลอกให้เหยื่อโอนเงินมาก่อนที่จะหายเข้ากลีบเมฆไปค่ะ เป็นเรื่องราวของการแอบอ้างอีกแล้วนะคะ
ครับ
สองรายนี้เป็นสามีภรรยาแอบอ้างว่าเป็นนายทหารยศพันเอกเลยนะคะแล้วก็เป็นนะคะรับจ้างเปิดบัญชีมาให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามสืบจนสามารถจับกุมตัวได้ล่าสุดทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยผลการจับกุมนายเอสนะหรือเอสบางกระสออายุ สี่สิบสาม ปีและนางสาวภัทรศนีหรือภัทรลำโพอายุ สามสิบ ปีซึ่งเป็นสองสามีภรรยาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลได้รับเรื่องร้องทุกข์ว่านายเอสนะมีพฤติการโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายแล้วก็สวมรอยบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหลอกลวงผู้เสียหายว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตยังไม่ได้ชำระอีกทั้งยังพัวพันเรื่องของคดีฟอกเงินได้มีการแจ้งให้ผู้เสียหายเดินทางไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่หากผู้เสียหายไม่สะดวกจะทำทีให้ผู้เสียหายแอดไลน์ที่สร้างขึ้นก่อนจะส่งต่อให้อีกสายที่ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคือเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมเลยทีเดียวนะคะมีการปลอมไลน์ขึ้นมาก่อนพอผู้เสียหายแอดไลน์เข้าไปแล้วก็ส่งต่อนะคะไปอีกคนหนึ่งที่ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็มีการเสนอว่าจะช่วยเหลือผู้เสียหายโดยให้โอนเงินจากบัญชีธนาคารไปเพื่อตรวจสอบหากผู้เสียหายไม่ได้กระทำความผิดก็จะมีการโอนเงินคืนกลับไปให้ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปภายหลังก็ไม่ได้รับเงินคืนแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกค่ะ นอกจากนี้ยังคงมีพฤติการสร้างบัญชีไลน์ปลอมขึ้นมาด้วยโดยแอบอ้างว่าเป็นนายทหารยศพันเอกค่ะมีการแสดงบัตรประชาชนบัตรข้าราชการทหารปลอมแล้วก็ทักมาทางไลน์ทำทีบอกว่าจะขายเรือไฟจะขายรถจักรยานยนต์บ้านน็อกดาวน์เมื่อมีการตกลงราคากันจนเป็นที่พอใจแล้วผู้ต้องหาจะทำทีแจ้งกำหนดนัดรับสินค้ากับผู้เสียหายนอกจากนั้นก็จะขอให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินมัดจำก่อนจำนวนหนึ่งนะคะเมื่อผู้เสียหายโอนเงินให้แล้วแล้วก็ไปตามจุดที่นัดหมายรับสินค้าปรากฏว่าไม่พบตัวผู้ขายแล้วก็ไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้อีกค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงออกสืบสวนจนพบนายเอสนะแล้วก็นางสาวภัทรศนีซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่ในซอยเปี่ยมสุขตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจึงได้เข้าไปจับกุมตัวทั้งคู่ค่ะหลังจากที่มีการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีคนรู้จักมาจ้างให้ทั้งสองคนนี้ไปเปิดบัญชีธนาคารต่างๆแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้ค่าจ้างเปิดบัญชีคนละ สองพัน บาทโดยรู้จักที่จ้างบอกว่าจะนำบัญชีไปใช้ในธุรกิจโต๊ะพนันฟุตบอล เงินที่ได้จากค่าจ้างก็จะเปิดบัญชีแล้วก็นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและซื้อยาเสพติดมาเสพด้วยค่ะ
จริงๆวิธีการก็คล้ายๆกับข่าวก่อนหน้านี้นะคุณรัน
ใช่ค่ะ
ก็คือกรณีของนายจุฬาธิปกนะครับแต่ว่านายจุฬาธิปกเนี่ยแอบอ้างของใหญ่ก็คืออ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังนะครับวิธีการที่บอกว่าคล้ายกันก็คือจะมีการสร้างบัญชีไลน์ปลอมขึ้นมา
อืม ค่ะ
ก็จะใช้ชื่อต่างๆเช่นเดียวกันนะครับกับคู่นี้นะครับทั้ง เอส บางกระสอแล้วก็ภัทรลำโพนี่นะครับก็มีการสร้างบัญชีไลน์ปลอมขึ้นมาเช่นเดียวกันเพราะว่าณปัจจุบันนี้หลายคนก็นะครับมีการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแอปหลักเลยทีเดียวนะครับในการที่จะพูดคุยติดต่อกันเพราะว่าบางทีการโทรศัพท์หากันเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สะดวกเท่านะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะทำงานอยู่ติดธุระอยู่นะครับแต่ว่าการแชทผ่านทาง
ใช่ค่ะ อืม
ไลน์ บางทีก็สะดวกมากกว่านี่ฮะแล้วก็มีเอกสารต่างๆซึ่งถือว่าปลอมแปลงขึ้นมา
ค่ะ
อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารแล้วก็ไปขายสินค้าต่างๆทีนี้พอนะครับจะมีการนัดรับสินค้าก็ให้มีการโอนเงินมัดจำมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ฮุบเงินมัดจำไปนั่นเองครับ
อืม ใช่แล้วค่ะต้องบอกให้คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ รวมไปถึงมิจฉาชีพค่อนข้างจะมีเป็นจำนวนมากเลยและที่สำคัญนะคะอย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะ
อ่า ครับ